ว่าวผีเฮา เอ้ยขาดอีกแล้ว สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่น้องมาปล่อยวาวนะครับ ช่วงเที่ยงของเกาหลีคือเก่า พบกับบ่าวเดนะครับผม สิมาปล่อยสองตัวพี่น้องนะครับว่าวผีครับ ว่าวอีหลุมหน่อย ลมแห้งดีอยู่ครับมื้อนี้ นะครับแต่มาเบิ่งว่าวอีหลุมก่อนถอดหางครับผม <coughs> 25 เส้น จะล่มไปทางใดกันดอกพี่น้องนะครับ นี่ครับว่าวเฮา เบิ่งลมกันพี่น้องลมแปรปรวนนะครับลมแห้งอยู่แต่ว่าลมบ่นิ่ง เดี๋ยวถ่าลมก่อน เนี่ยไปละถอดหาง ถอดหางไปเลย ใส่ละคือบ่ขึ้น เอาใส่ละลม เดี๋ยวถ่าลมก่อน เอา เข้ารางลงอีกหน่อยหนึง ไปต่อ ไปลมแห้ง โอ้ ไปแล้วโอ้ยขึ้นดี ขึ้นดีขึ้นดี ไปแล้วโอ้พูดนะพี่น้อง25 เซนโอ้ยถอดหางขึ้นเฉย ไปแล้ว หมุนวะ บ่หมุนนะครับ โอ้ขึ้นดีครับเพื่อนนะ พี่น้อง เดี๋ยวสิผูกไว้นี่นะครับ เดี๋ยวเอาว่าวผีขึ้นหน้าบด เฮ้ย ลงแล้ว ตกใส่ๆเนาะบัดนี้ คือบ่เห็นแล้วบัดนี้ เอา โผล่มาแล้วนี่ โอ้ลมแห้ง เข้าไปโรงงานโอเค เอาปล่อยไหมพี่น้องลมแห้งนะครับลมกำลังมา ปล่อยพี่น้อง ลงจากหลังคาแล้วโรงงานอยู่หันนะครับ เดี๋ยวบ้าเดี๋ยวสิ มาผูกไว้นี่ นี่วาวครับ หมุนหนึ่งรอบ โอ้ยสีลงกับบ่ลงไปละ นี่มัดใส่เสาเนี่ยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปปล่อยวาวผีกันต่อ เอาเลยเพื่อนอ่ะ โอ้ขึ้นดีครับ ลมมียังขึ้นไปท่าน ลง เนี่ย ลมมันบ่ค่อยนั่นนะบ่ค่อยนิ่งนะครับผมนิดหน่อยไปปล่อยขึ้นเลยบัดนี้3 2ไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่นะครับ อีหลุมน้อย ไปเอาไปปล่อยว่าวผีพี่น้อง ว่าวผีนอนอยู่พุ่น ขึ้นตัวนะครับขึ้นเสยพุ่นล่ะ จอนเสือกบ่ยาว ล่มลางมีนะครับแต่ล่มบนบ่มีพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องพุ่นโอ้ขึ้นดี <laughs> อีหลุมน้อย ขึ้นดี ลมแห้งครับเอ้า ผูกไว้ในเสาครับ พี่น้องเบิ้งพูดล่ะ พูดลม หมุน ยังขึ้นไปครับ นี่นะครับโอ้ย ลมแห้งเกิน พูดล่ะโอ้ยแลนดีครับสิ่งครับ ไม่ใส่หางนะครับผม25 เส้น ไปปล่อยวาวผีกันตัวลงกับซ้ำ โอ้แต่ว่าขึ้นดีครับนี่น้อย ไปพี่น้องมาเบิ้ง ว่าวผีกันต่อ นี่เชือกนะครับผม เอาลงแล้ว โอ้ยังพูดล่ะ ปิวยังฝ่ายพูด เอาขาด เสยพูดน่ะ ตกเสยน้อบัดนี้ โอ้ยอีหลุมหักขาดไปพี่น้อง พูดนะครับไปทางถนนพูดนะ โอ้ตกไก่เติบอยู่ พูดนะครับพูด ไปแล้ว อีหลุมลุดเสา พูดนะเป๊ะพูดนะ ทางภูเขาพูดนะ เอามาปล่อยว่าผีกันต่อเดี๋ยวค่อยไปตามอีหลุม ผีหิมะ นี่ครับว่าวผีครับ บ่รู้สิเป็นยังไง มา เนี่ยพี่น้องว่าวผี แล้วค่อยไปตามอีหลุมเฮาขาดเสย โอ้หนาว ขออนุญาตมัดเข้านะครับผม บ่ได้ปล่อยโดนแล้วบ่รู้ว่าสิเป็นยังไง ผีหิมะ โอ้ มัดยากแค่น้อยเข้า มือแข็งพี่น้องเอ้ย มาชมกันพี่น้องว่าวผี ว่าวผีเฮา เอ้ยขาดอีกแล้ว เอาคือขาดดีแท้ เสือกน้อยพอติ ผีก็ขาดบัดนี้เอ้า ว่าวผีก็ขาดพี่น้องเอ้ย อีหลุมก็ขาด มาเอาไหม เสือกคือพลอยแท้ มัดไหม มัดใส่เสานะครับผม มา ปล่อยกัน ล่มไปทางไหน ล่มแปรปรวน นี่ครับผีเฮา ผีน้อย ผีน้อย ล่มเมิดละติ จะล่มไปทางไหน ขึ้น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 ต่อขึ้นแล้ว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  ย้อนเสือกสั่นๆนะครับ ล่มบนบ่มีหรอกพี่น้องมีแต่ล่มลาง นี่ว่าวผี เนี่ยเชือก ผูกไปสั้นๆนี่ละ พี่น้องมาตาม ว่าว อีหลุมหน่อยเฮา พอแล้วนะครับผม เนี่ยขาดมาไกลเติบ มาปล่อยกันเลย ต่อเลยเอา ไป เนี่ย ขึ้นต่อเลย ขึ้นต่อเลย <laughs> ขึ้นดีนะผมพูดนะ ไปนี่เชือกเข้า แล้วยังดื้อแท้ น้อยๆก็ได้หมุน ลงละ ขึ้นดีนะครับผม โอ้ น้ำก็หลายฝนตกเมื่อคืนพี่น้องนะครับผม ตกลงน้ำบ่ได้เด้ <laughs> อีหลีเอาขึ้นต่อ สิได้ลงงานแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเสียปล่อยไว้นี่ละ ไปเอาไปผูกไว้กับว่าวผี โอ้ตกน้ำตกน้ำ ตกน้ำเสย ล่มหมดละ นี่ว่าวผี เอาปล่อยว่าวผีกัน ไปว่าวผีไปละ ล่มดี ว่าวนี่เสือกยุงแล้วนะครับ เอาลงไปดีแล้วพี่น้อง โอ้ลมเมิดแล้วพี่น้องลงงานแล้วครับเมิดเวลาแล้ว เอาไปแล้วไปแล้วพูดละพูดละพูดละ หมุนลง ขาดนะครับหัวฝั่งหนึ่ง เอา ผีอีกเทื่อหนึ่งดิ ผีอีกเทื่อหนึ่งสามสองไอ้ผีโอ้ยไปแล้วผี ผีไปแล้วผี ไปเสียลาพี่ลาน้องไปก่อนครับกับว่าวผีเฮา ล่มกันเริ่มสีเมดแล้วละเอาลงเทั้งหมดสอง ทิมไปนี่แล้วครับพี่น้อง ไปลงงานแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับเล่นว่าวนี่เกาหลีครับล่มดีกันเลย มาเล่นว่าวผีกับว่าว อันนี้ อีหลุมนะครับให้พี่น้องชม ว่าวจุฬาก็สิบ่ทันนะครับ <laughs> บ่ได้เตรียมเลย ไปขออนุญาตลงงานกันครับพี่น้อง ขออนุญาตลงงานกันครับ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ